บทเรียนออนไลน์ ภาษาพาทีบทที่ 4 เรื่องภูมิใจมรดกโลก ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้ว ไปฟังกันเลย
แล้วเรามาฟังเรื่องภูมิใจมรดกโลกพร้อมๆกันเลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้ว ครูจึงเรียกนักเรียนเข้ามารวมกลุ่มกันในสนามหญ้า
ที่ครูเรียกนักเรียนมาในวันนี้ ครูจะบอกว่าในสัปดาห์หน้านั้น ทางโรงเรียนจะพานักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ซึ่งนักเรียนต้องเตรียมความพร้อมก่อนไป ทั้งในเรื่องของใช้ที่ต้องไปพักค้างแรม และความรู้พื้นฐานก่อนที่จะไปสัมผัสสถานที่จริงๆค่ะ
แล้วอุทยานประวัติศาสตร์ที่เราจะไปมีความเป็นมายังไงครับ
ครูจะเล่าให้นักเรียนฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ส่วนเนื้อหาเพิ่มเติม ครูจะแจกเป็นเอกสารให้นักเรียนไปศึกษากันค่ะ ความเป็นมาของศรีสัชนาลัยเดิมก็คือ เมืองเฉลียง ต่อมาเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นสวรรคโลก ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องถ้วยชามค่ะ แล้วเราจะไปกี่วันคะ เราจะไปกัน2 วันค่ะ ในวันแรกเราจะไปศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนคือ โบราณสถานภายในกำแพงเมือง และโบราณสถานนอกกำแพงเมืองค่ะ
โบราณสถานภายในกำแพงเมืองมีอะไรบ้างครับ
โบราณสถานภายในกำแพงเมืองก็จะมีวัดช้างล้อม แสดงว่าจะต้องมีช้างยืนล้อมแน่ๆเลย ใช่แล้วจ้า จุดเด่นของวัดนี้ก็คือเจดีย์ประธานทรงลังกา รูประฆังกลม ที่ฐานเจดีย์ประดับด้วยปูนปั้นรูปช้างครึ่งตัว ยืนหนุนฐานเจดีย์โดยรอบ รวมทั้งหมด 39 รูปจ้า สถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ วัดเจดีย์7แถว วัดนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าวัดอื่นๆในเมืองศรีสัชนาลัย เพราะมีเจดีย์ที่แตกต่างกันมากมาย เช่นเจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูม ด้านหลังพระวิหาร ซึ่งเป็นศิลปะแบบสุโขทัยแท้ ต่อมาก็คือวัดนางพญา จุดเด่นของวัดนี้ก็คือลวดลายปูนปั้นบนผนังวิหารวัดนางพญา ซึ่งเป็นประติมากรรมสุโขทัย สถานที่ต่อมาคือวัดสวนแก้วอุทยานน้อย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดสระแก้ว มีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเป็นหลักของวัด และวัดสุดท้ายก็คือ วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ค่ะ สิ่งสำคัญของวัดนี้ก็คือเจดีย์ทรงลังกาที่ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำให้ดูแปลกตากว่าเจดีย์ทรงลังกาวัดอื่นค่ะ แล้วโบราณสถานภายนอกกำแพงเมืองที่เราจะไปล่ะคะ มีที่ไหนบ้าง ก็จะมีเตาทุเรียงบ้านป่ายางและบ้านเกาะน้อย ซึ่งเคยเป็นแหล่งภาชนะดินเผาหรือเครื่องสังคโลก หลังจากนั้นเราก็จะไปวัดป่าแก้ว หรือวัดไตรภูมิป่าแก้ว จุดเด่นของวัดนี้ก็คือเจดีย์ทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง และวัดสุดท้ายก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ วัดนี้มีโบราณสถานที่สำคัญภายในวัด ได้แก่ ปรางประธาน ก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูน ลักษณะรูปแบบเป็นสถาปัตยกรรม จัดอยู่ในสมัยอยุธยา
แล้ววันที่สองเราจะไปที่ไหนบ้างอะครับ
ในวันที่สองนั้น เราจะไปศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย แบ่งเป็นสองส่วนเช่นกันค่ะ คือส่วนที่เป็นโบราณสถานภายในกำแพงเมือง และส่วนที่เป็นโบราณสถานภายนอกกำแพงเมืองค่ะ สถานที่ที่เราจะไปกันในกำแพงเมืองนั้น ก็จะมีวัดมหาธาตุ มีพระเจดีย์มหาธาตุทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิน เป็นศิลปะแบบสุโขทัยแท้ ตั้งเป็นเจดีย์ประธาน ล้อมรอบด้วยเจดีย์8องค์บนฐานเดียวกัน ต่อมาก็คือวัดศรีสวาย มีปราง3องค์ ซึ่งเป็นรูปแบบศิลปะลพบุรีค่ะ กำแพงเมืองและประตูเมืองค่ะ กำแพงเมืองนี้นอกจากจะทำหน้าที่ป้องกันข้าศึกแล้ว คูน้ำยังใช้ระบายน้ำไม่ให้ไหลทั่วเมืองอีกด้วยค่ะ ส่วนภายนอกกำแพงเมืองนั้น เราจะไปวัดพระพายหลวง เป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ มีความสำคัญเป็นอันดับสอง รองจากวัดมหาธาตุ โบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดของวัดนี้ ก็คือพระปรางสามองค์ เป็นปรางประธานของวัดค่ะ ต่อมาคือวัดศรีชุม ภายในวัดจะมีภาพเขียนนี้มีอายุเกือบ700 ปี บนเพดานช่องบันไดยังมีแผ่นหินชนวนขนาดใหญ่ แกะสลักลวดลายเรื่องชาดกต่างๆ มีจำนวนทั้งหมด 50 ภาพอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายคือวัดตระพังทองหลางค่ะ ศิลปกรรมที่สำคัญของวัดนี้ก็คือมณฑปรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐ ผนังด้านนอกประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ตอนพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ ตอนประธานเทศนาโปรดพระพุทธบิดากับกษัตริย์สักยราช และตอนเสด็จโปรดนางพิมพา ศิลปะนี้นับเป็นศิลปกรรมชิ้นเอกของสุโขทัยค่ะ ซึ่งการไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในครั้งนี้ ครูอยากให้นักเรียนปฏิบัติตนให้ถูกต้องในการชมนะคะ ครูคะ แล้วเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ นักเรียนจะต้องรู้จักสังเกต ตั้งใจฟังมัคคุเทศก์และสุดท้ายนักเรียนจะต้องแสดงความขอบคุณแก่มัคคุเทศก์ด้วยนะคะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ครูครับ ผมสงสัยว่าทำไมเราต้องไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยครับ
ดีมากค่ะวิน ที่ถามคำถามนี้ ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่นั้น เป็นการฝึกให้นักเรียนได้รู้จักการวางแผนในการเรียนรู้ และที่สำคัญคือทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตามความเจริญรุ่งเรืองของไทยในอดีต จากโบราณสถาน โบราณวัตถุอันล้ำค่า ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจในมรดกไทยยังไงล่ะคะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สนุกไหมครับ มรดกอันเก่าแก่ของไทยเรานั้นมีมากมายนะครับ เวลาที่น้องๆไปเที่ยวตามโบราณสถานต่างๆ ก็ควรที่จะรักษาไว้ ไม่ควรขีดเขียนให้เสียคุณค่านะครับ ส่วนครั้งหน้านั้นเราจะเรียนเรื่องอะไร โปรดติดตามนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
อุปกรณ์ในการพักค้างแรมนะคะนักเรียน 1. กระเป๋าเป้ เป็นสิ่งของนะคะที่จะนำใส่กระเป๋าเนี่ยไม่ควรเป็นสิ่งของที่หนักและควรเป็นของที่จำเป็นเท่านั้น 2. ของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นนะคะได้แก่ แปรงสีฟัน สบู่ ผ้าเช็ดตัว ช้อนส้อม และเสื้อผ้าค่ะ 3. นะคะ ของใช้ระหว่างเดินทาง ของใช้ระหว่างเดินทางนะคะ ก็จะได้แก่ สมุดจดบันทึก ไฟฉาย และกระติกน้ำแบบสะพายค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเรื่องราวภูมิใจมรดกโลกไปแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนตรวจสอบความเข้าใจนะคะ โดยให้นักเรียนนะลูกทำแบบฝึกเรื่องภูมิใจมรดกโลกจากใบงานที่นักเรียนได้รับไปนะคะ โดยในแบบฝึกเนี่ยมีทั้งหมด 5 ข้อ อ่านคำถามและเขียนคำตอบลงไปให้ชัดเจนนะคะ ทำเสร็จแล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลย แล้วพบกันใหม่บทเรียนต่อไปนะคะนักเรียน บ๊ายบาย